ตอนนี้ก็พาเด็กๆนะคะ มาเดินชมตลาด ชมแผงขายของต่างๆ ในงานบั้งไฟนะคะยโส ส่วนพี่อ้นนะคะก็ แยกย้ายกันไปถ่ายคลิป ขบวนฟ้อนนะคะ เด็กๆอยาก มาเที่ยวดูของว่าเป็นอะไรบ้าง ของเล่น อำเภอต่างๆก็มารวมกัน เข้าร่วม ขบวนบั้งไฟนะคะ นี่ก็จะมีของ ขายมากมายหลายแบบ สองสาวหนึ่งหนุ่ม ลูกเยอะมาก เขาจะได้อะไรกลับกัน อันนี้บอดี้การ์ดนะคะ บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม น่ากินมาก น่ากินมากๆเลย อันนี้ ควันขนมเขาก็จะไปดูเครื่องเล่นนะคะ เซฟขาประจำเครื่องเล่น โอ้ มีหมู อันนี้ หมูร้อนน่าสงสารจุง อีกัวน่านี่น่ากลัว อันนี้ก็เป็นโซนสัตว์ ไหวไหม ใคร อยากระบายเหรอ หรือคนรู้จัก หรืออะไร อ้า ต้นกล้า เล่นของที่หมอมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ใจละ ลูกหาย เซฟกับพร้อมหาย ไปไหนแล้ว การมาเที่ยวนะคะ ก็จะเดินหลงกัน แค่แวบเดียว มีอะไรถูกใจไหมอ่ะ กำลังเลือกนะคะ เซฟขาปลา รอบนี้งานนี้เราจะได้ของกลับไหม ให้กำลังใจเขาด้วย มีการต่อรองใดๆ เซฟก็พร้อม เออ
ข้างบนก็ได้นะน่ะ
เก่งมาก อ่ะเลือกค่ะเลือกเลือก สุดยอด โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ้าวต่อไปเซฟใจเย็นๆ เอ้ย3 ดอกได้อะไรไหมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็พี่พร้อมไปปลา อ้าวไม่เป็นไรค่ะ ไปปลาตุ๊กตามาได้แล้วหนึ่งตัวเก่งมาก ได้ น่าจะหมดแล้ว ต่อไปก็เป็นโต้รุ่ง ปกติ ขนมน่ากินมาก ของเล่น ปลาหมึก ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ไปหาอาอ้นกัน เอ้ยอันนี้ไส้กรอกน้อยน่ากิน ตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกอีกหนึ่งลูกชาย มีอันนี้ด้วย นกทอดโอ้ ตอนนี้เราซื้อ แก้วละ20 2 แก้วนะคะ เอ ให้หน่อย เย้ได้แล้วอ่ะ โอเคไป ไปไหนแล้วสองคนนั้น โอ้มันเต้น เขามีเงินเขาก็ต้องซื้อ โอ้20 บาทเหมือนกันเลยเสียดายจังเลย ไปดูกัน แบบไหน โอวัลตินนะ เอากิน อุ้ยเสียดายพลาดแล้วเรา ไม่ได้กินโอวัลตินกับเขา